สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสระเก้าเจริญยนต์นะครับผมวันนี้ สวัสดีตอน เที่ยงนะครับผม กับ แดดร้อนๆเลยวันนี้ นี่ครับผม ท้องฟ้าโปร่งใสมากครับวันนี้ ร้อนมากครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมเจ้าสุดหล่อนี่อีกหนึ่งลำครับพระเอกของทางร้านเลยลำนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับผมเป็นตัว Prerunner ครับตัวศูนย์ครับ วีโก้แชมป์ปี 2014 นะครับผมเครื่องยนต์ 2005 นะ หล่อๆเลยครับพร้อมล้อแม็ก สวยมากครับสีนี้โคตรชอบเลยสีเนี้ย เป็นสีเขาเรียกเป็นสีออกสีเทาๆนะครับหรืออย่างหนึ่งก็เป็นสีคล้ายๆสีนกพิราบนะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนเลยครับผม นี่ครับพร้อมล้อแม็ก TE หล่อๆเลย นี่ ลำนี้สวยมากครับ รถแบบ เจ้าของดูแลดีดีมากเลยคันเนี้ย นี่ครับผม นี่ครับ เราไปดูฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับผม สีนี้ก็คือแบบมันดูแลง่ายครับสีเนี้ย ดูแลง่ายมากครับดูแลง่ายกว่าสีขาวอีก สีดำดูแลยากมากครับสีดำ นี่ครับผม โคตรหล่อวีโก้แชมป์ ใครว่าวีโก้แต่งไม่หล่อครับมาดูลำนี้เลยนะครับผม <laughs> สวยจริงครับ ดูด้านหน้าบ้างเลยครับผม ด้านหน้า ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันบ้างครับ ล้อแม็กชุดนี้เป็น TE นะครับผม37เป็นตัวหยดแดงนะครับผม พร้อมน็อตล้อสีม่วงแล้วก็ ปิดฝาดุมสีม่วงนะครับผม รัดยาง265นะครับ นี่ รอๆเลย ข้างหลังก็เหมือนกันครับผม เป็นน็อตล้อสีม่วงครอบดุมสีม่วงนะครับผม แม็ก TE 37เหมือนกัน ขอบ18นะครับ ยาง265นะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย ทรงเดิมนะครับไม่ได้จัดทรงครับ เป็นเดิมเลยใส่แต่ล้อแม็ก นี่ครับผม ดูกระบะหลังกันบ้างครับดูครับผมกระบะหลังแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลย เนี่ยผม ดูครับ มีรอยการใช้งาน น้อยมากครับลำนี้น้อยมากครับ ดูครับ เป็นตัว E นะครับ Prerunner นี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดกระบะหลังดูครับโอ้โหเสียงแบบแน่นมากเลย โอ้ ดูครับนี่ ดูครับ ไม่มีพองนะครับ สวยจริงๆครับผม โอ้โห นี่ครับ อันนี้เป็นคราบเฉยๆนะครับนี่ แต่เป็นการเป็นรอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนี่ แทบจะไม่มีรอยการขนของลากของเลยนะ สุดยอดมากเลย สวยครับนี่ได้ไปใช้งานนี่คุ้มเลย สภาพใหม่มากครับ ดูเสียง นี่ครับ โยก ไม่มีดังครับนี่ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันต่อเลย โอ้ดูท่อครับ รถใหม่จะดูท่อง่ายเลยครับนี่ คือท่อยังใหม่เลยนะนี่ ดูครับผม ดูช่วงล่างครับ โอ้โหไม่มีสนิมเลยนี่พี่น้อง ดูครับผม โอ้สวยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับผม โอ้ ดูภายในครับผม โอ้สีดำนะครับ สวยมากเลย สะอาดสะอาดมากเลยครับนี่เจ้าของรถดูแลดีมากแล้วดูเพดานครับ โอ้โหเนียนตามากเลยเนียนกิ๊บเลย เดิมจากศูนย์เลยครับนี่ ดูครับ ภายในสีดำ นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับนะ สติกเกอร์ยังอยู่ ตัวนี้เป็นตัวมีปุ่มฟังก์ชันด้วยนะผม นี่ ตัวนี้ก็ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะ เนี่ยผม นี่ครับผม สวยจริงครับใครได้ไปใช้งานเนี่ยคุ้มมากเลยครับได้ไปครอบครองนี่ โอ้โห ดูเบาะครับนี่สีดำฟองน้ำแบบแน่นเปี้ยเลย ไม่มียุบไม่มีหย่อนนะครับนี่ ดูฟองน้ำครับผมแน่นๆเลย สีดำ กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้แต่ง Kevlar เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลย นี่ สวยจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะครับผม ว้าว นี่ครับผม ห้องเครื่อง ดูครับ สวยมากครับผม ไม่มีเยิ้มครับ ดูครับผม มาร์กตรงนะครับนี่ นี่ครับผม ไม่มีเยิ้มนะ ให้ดูกันจ่าๆเลย โอ้โห ดูครับ สวยจริงครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ มันสวยจริงๆครับ นี่ ให้ดูเอาเองเลยครับผม บรรยายโดยภาพไปเลย นี่ หล่อจริง นี่ครับผม ดูมุมไกลกันบ้าง ท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับผม สามารถโทรมาสอบถามเราได้ครับ ที่เต็นท์สระเก้าเจริญยนต์นะครับผมสาขาอำเภอบ้านกรวดและอำเภอโคนชัยนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับที่ 0969925263 นะครับ หรือว่า 0956464452 นะครับผม นี่ โอ้ร้อนจัดเลยวันนี้ โอเคนะครับสำหรับลำนี้เป็นวีโก้แชมป์ ปี 2014 นะครับผม ปี 2014 เครื่องยนต์ 2005 เป็นสีเทานะครับ ราคาอยู่ที่ 490,000 นะครับผม 490,000 นะครับผม นี่ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าแพงก็ผ่านได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ